เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ กว่าที่ทุกคนจะได้มาดูคลิปนี้กันเนี่ย ก็อาจจะผ่านไปเป็นวัน เป็นเดือน หรืออาจจะผ่านไปเป็นปีแล้วก็ได้นะครับ ถ้าใครกำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย ก็ช่วยกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าทุกคนเนี่ยดูอยู่ในวันที่เท่าไหร่ เดือนอะไร แล้วก็ปีอะไรนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป็นการทักทายผมที่อัดคลิปอยู่ในวันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ไปดูคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอโยสวัสดีนักท่องเวลาทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อยู่กับผมต้นไม้จากช่องต้นไม้สตูดิโอเองนะครับ ก็คือในคลิปนี้นะครับทุกคนครับผมก็จะมารีวิวเผ่าสกายเปียนะครับ V4 ตื่นให้ทุกคนได้ดูกันทั้ง2สายเลยนั่นเองนะครับว่าแต่ละสายเนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้าง แต่ผมจะอธิบายอย่างนี้ครับทุกคน ผมคิดว่าเผ่าสกายเปียเนี่ยมันเป็นเผ่าพิเศษนะครับ พิเศษยังไงครับตั้งแต่ผมเล่นมาทุกเผ่าเนี่ยผมเจอเผ่าสกายเปียเผ่าเดียวเท่านั้นนะครับที่มีความสามารถแบบนี้ สำหรับเผ่าอื่นเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้นะทำไมผมถึงบอกว่ามันพิเศษครับนี่เรามาดูพร้อมกันครับสิ่งที่เราควรรู้ก่อนนะครับก็คือเราไม่สามารถอัพเฟืองสีเดียวกัน3เฟืองได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาจะบังคับให้เราเล่น2สายพร้อมกันนะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกเด่นไปทางสายสีน้ำเงินหรือสายเฟืองสีแดงนะครับเพราะว่าแต่ละเฟืองเนี่ยมันจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันหลังจากที่เรา เล่นเป็นสายเฟืองคู่แล้วนะครับ โอเคทีนี้เนี่ยทำไมผมถึงบอกว่ามันพิเศษครับเพราะว่าในการอัพเฟืองแต่ละเฟืองอ่ะอย่างเช่นผมอัพเป็นน้ำเงินคู่นะครับมันก็จะมีความสามารถที่อัพเกรดขึ้นมาเขาบอกว่ามันจะเพิ่มความสามารถทั้งหมดของเรานะครับที่เรามีเนี่ยให้มันมากยิ่งขึ้น แล้วพอผมเปลี่ยนเป็นสายเฟืองสีแดงคู่นะครับมันก็เขียนความสามารถที่อัปเกรดแล้วเนี่ยเป็นความสามารถเดียวกันเลยนะครับก็คือความสามารถทั้งหมดที่เรามีมันจะเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากอันนี้เป็นการตีความของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการตีความนะทุกคน คือมันพิเศษตรงนี้แหละตรงที่ไม่ว่าเราจะเล่นเฟืองสีแดงหรือเฟืองสีน้ำเงินนะครับมันก็มีความสามารถที่อัปเกรดเนี่ยเหมือนกันแสดงว่าเผ่าสกายเปียเนี่ยนะครับไม่ว่าเราจะเล่นเป็นสายเฟืองสีแดงคู่หรือเฟืองสีน้ำเงินคู่นะครับเราก็ได้ความสามารถเดียวกันเลยไม่มีอะไรที่ drop ลงไปเลยครับ พูดง่ายๆก็คือมันเด่นทั้งเฟืองสีน้ำเงินแล้วก็เด่นทั้งเฟืองสีแดงเลยมันไม่เหมือนกับเผ่าอื่นนะครับที่จะเด่นไปทางสีใดสีหนึ่งแต่สกายเปียเด่นทั้งสองสีนะครับ <laughs> อันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นความพิเศษของสกายเปียเลยนะทุกคนผมไม่รู้นะครับว่าทุกคนจะงงหรือเปล่านะเผื่อใครงงนะครับผมขอสรุปอีกครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับว่า ไม่ว่าเราจะเล่นเฟืองสีใดก็แล้วแต่สำหรับสกายเปียเนี่ยมันจะเด่นเหมือนกันทั้ง2เฟืองเลยครับมันไม่มีการเด่นไปทางสีแดงหรือเด่นไปทางสีน้ำเงินแต่เด่นทั้งคู่เลยทั้งแดงทั้งน้ำเงินเลยสำหรับสกายเปียนี่เป็นการตีความของผมเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งถ้ามีตรงไหนผิดพลาดไปเนี่ยผมก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไปแปลข้อมูลมาเนี่ยมันได้ข้อมูลมาแบบนี้จริงๆนะครับในเมื่อเผ่าสกายเปียเนี่ยความสามารถนะครับไม่ว่าจะเล่นเฟืองสีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยความสามารถมันก็จะเหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมผมก็จะมารีวิวทีเดียวเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับ โอเคแปลงร่างพร้อมกัน นี่แปลงร่างมาแล้วครับสำหรับความสามารถแรกเลยนะครับก็คือนี่มันจะมีออร่ารอบตัวแบบนี้ครับทุกคนออร่ารอบตัวแบบนี้เนี่ยทำอะไรได้ครับ1 stun ศัตรู2ลดเลือดศัตรูครับ3ดูด energy ไม่ใช่ดูด energy ดิมันจะลด energy ของศัตรูด้วยนะครับ นี่เห็นไหมมันจะ stun เป็นช่วงๆ ประมาณนี้ครับแล้วก็คนที่โดน stun เนี่ยจะโดนทำ damage แบบรัวๆหลังจากนั้นนะครับก็จะโดนดูด energy ด้วยแต่ไม่ได้ดูดเป็นของเรานะ ดูดทิ้งเฉยๆนะครับ นี่ก็คือความโกงเท่านั้นยังไม่พอนะครับมันยังมีความสามารถที่4ความสามารถที่4ของมันนะครับก็คือ มันสามารถทำให้หน้าจอของศัตรูเนี่ยบิดเบี้ยวได้นะครับคือสีเนี่ยมันจะเป็นสีซีดหมดเลยนะแล้วก็มันจะเป็นหน้าจอสั่นๆนะครับสำหรับคนโดน ประมาณนี้ แล้วความสามารถของมันก็ยังไม่ได้หมดเพียงเท่านั้นนะครับกด Q ค้างครับทุกคนหรือแดชค้างนั่นเองเพื่อทำการบินครับ หลังจากบินไปแล้วเราสามารถปล่อยปุ่มได้เลยครับ ทีนี้เนี่ยเราก็แค่ control มันอย่างเดียวด้วยเมาส์นะครับหรือว่าเล่นในมือถือเนี่ยก็แค่ขยับหน้าจอเฉยๆไม่ต้องกดอะไรค้างครับ แล้วความรู้สึกของผมเนี่ยรู้สึกว่าถ้ามันยิ่งบินอ่ะมันยิ่งบินเร็วครับทุกคนดูดิ ถ้าเราไม่เลี้ยวนะถ้าเลี้ยวปุ๊บช้าเลยแต่หลังจากนั้นก็กลับมาเร็วเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากอยู่เฉยๆครับให้เรากดกระโดดค้างครับ พอมันเป็นอย่างนี้แล้วก็สามารถปล่อยได้เลย เนี่ยครับทุกคนครับ มันค่อนข้างดีนะถ้าเราจะบินต่อทำไงครับก็แค่กด Q ค้างครับ จะอยู่เฉยๆทำไงครับกด spacebar ค้างครับ ก็คือกดกระโดดค้าง สามารถล่อนลงไปได้ด้วยนะ นี่ครับล่อนลงไปแล้วก็ stun เห็นไหม โฉบเป็นเหยี่ยวได้เลยครับโฉบ stun โฉบ stun นี่ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าอะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่ออยู่ต่อหน้าเผ่าสกายเปียแล้วเนี่ยก็ต้องคุกเข่าให้เสมอนะ นี่คำคมโคตรเท่ อย่างที่ผมบอกนะครับทุกคนครับว่าเผ่าสกายเปียเนี่ยมันไม่เหมือนกับเผ่าอื่นๆนะครับเพราะว่าเผ่าอื่นๆอ่ะมันจะต้องเน้นเป็นเฟืองใดเฟืองหนึ่งใช่ไหมถ้า อย่างมนุษย์นะครับถ้าจะโซนโหดเนี่ยก็จะต้องเล่นไปทางสีแดง สีแดง2อันแต่ถ้าเกิดว่าอยาก PVP โหดๆนะครับ damage แรงๆเนี่ยก็ต้องมาสายสีน้ำเงิน2อันนะครับ แต่สำหรับเผ่าสกายเปีย V4 นะครับไม่ว่าจะเล่นเป็นเฟืองแดง2อันหรือเฟืองสีน้ำเงิน2อันนะครับความสามารถเนี่ยก็จะเด่นทั้งคู่เลยนะเด็ก คือเด่นทั้ง2เฟืองเลยอ่ะทุกคนคืออันเนี้ยไม่ต้องเลือกสายครับอัพอะไรก็มีความสามารถเหมือนกันทุกคน มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยนะเผ่าอื่นไม่เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคเรามาดูความสามารถเผ่ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนครับ1เลยนะครับ stun ศัตรูจะกดศัตรูลงกับพื้น2นะครับก็คือจะดูด Energy ศัตรูนะครับ3หน้าจอจะบิดเบี้ยวครับ4ซีดหน้าจอสั่น4นะครับคนที่อยู่ในวงเราเนี่ยก็จะโดน damage แบบรัวๆแบบนี้เลยนั่นเอง ประมาณนี้ครับแล้วก็ถ้ามีเสียงเด็กแว้นต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเด็กแว้นเยอะมากครับ <laughs> มีความสามารถในการบินครับก็คือกด Q ค้างพอบินแล้วก็สามารถปล่อยปุ่มได้เลยครับ เราก็แค่ control อย่างเดียว แต่ถ้าใครอยากบินนิ่งๆหรืออยากเบรกนะครับก็กด spacebar ค้างครับพอมันนิ่งปุ๊บก็ปล่อยได้เลย แต่เราก็บินได้นะสามารถกดบินต่อได้ครับแต่จะบินช้าลง เอาไว้เคลื่อนที่ แบบนี้ได้ ช้าๆหน่อยแต่ถ้าอยากได้เร็วก็ Q ค้างครับ นี่จะบินอย่างนี้เลย บินโฉบลงไป stun ก็ได้นะครับ นี่ประมาณนี้ ความสามารถโคตรเด่นเด่นทั้งคู่อัพเฟืองอะไรก็เด่นนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับความสามารถของเผ่าสกายเปีย V4 ตื่นนะครับก็จะมีทั้งหมดประมาณนี้เลยถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
やぶれかぶれのやぶ医者が竹やぶの中へすったこらさ。やぶから棒にすったこらさ。やぶれたらぶれてもってすったこらさ。やぶれかぶれのやぶ医者が。